ชีวิตของผู้ป่วยสำคัญค่ะ ธนบุรีเสริมรัฐจะมาช่วยโรงพยาบาลรัฐเพื่อให้บริการได้ครอบคลุมรวดเร็วและทั่วถึงมากขึ้นค่ะ Thonburi Sermrath เป็นส่วนหนึ่งของธนบุรี Healthcare Group จำกัดมหาชนหรือ THG Thonburi Sermrath จะทำหน้าที่เสริมให้โรงพยาบาลรัฐทำหน้าที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐ โรงเรียนแพทย์ ท้องถิ่นและส่วนอื่นๆค่ะ ให้สามารถบริการได้รวดเร็วขึ้น ดียิ่งขึ้นและทั่วถึงมากขึ้นค่ะ โลโก้เราดูได้หลายอย่างนะคะ ดูดีๆจะเห็นตัวทอธงค่ะ แล้วก็รอเรือ นั่นก็คือธนบุรีกับรัฐนะคะ แต่ถ้าดูอีกทีเนี่ยจะเห็นเหมือนงูสองตัวค่ะ เหมือนโลโก้ของกระทรวงสาธารณสุขเลยนะคะ แต่อันนี้ทันสมัยกว่าคล่องแคล่วว่องไวกว่าด้วยค่ะ นั่นคือสิ่งที่ Thonburi Sermrath จะเข้าไปช่วยโรงพยาบาลรัฐค่ะ ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าปัญหาหลักๆของโรงพยาบาลรัฐก็คือขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์และขาดงบประมาณค่ะสองสิ่งนี้ทำให้โอกาสในการเปิดศูนย์การแพทย์เฉพาะทางน้อยลงไปทุกทีค่ะ ผู้ป่วยจะต้องส่งต่อรักษาไปยังจังหวัดอื่นๆ หรือรอคอยการรักษานานเลยค่ะ เป้าหมายของ Thonburi Sermrath เราต้องการไปช่วยขจัดอุปสรรคต่างๆ ที่ทำให้ผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาหรือต้องรอคอยการรักษาค่ะเราอยากให้ผู้ป่วยได้รักษาใกล้บ้าน ไม่ต้องส่งต่อรักษาไปยังโรงพยาบาลที่ห่างไกล ต้องเสียค่าใช้จ่ายเดินทางแล้วก็เสียเวลาทำงานด้วยค่ะ Thonburi Sermrath เราจะช่วยโรงพยาบาลรัฐขยายบริการเพื่อให้ศูนย์การแพทย์เฉพาะทางไปอยู่ใกล้บ้านทุกคนมากขึ้นค่ะ โรงพยาบาลรัฐก็มีโอกาสดูแลผู้ป่วยได้มากขึ้นหลากหลายและทั่วถึงมากขึ้น และโรงพยาบาลรัฐก็ไม่ต้องลงทุนกับเครื่องมืออุปกรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสรรหาบุคลากรทางการแพทย์เฉพาะทางค่ะ คนไข้ก็ไม่ต้องเดินทางไกลๆ สามารถใช้สิทธิ์ที่ตัวเองมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์บัตรทอง สิทธิ์จ่ายตรง สิทธิ์ประกันสังคม และสิทธิ์อื่นๆ ในการรักษาค่ะ
เพื่อช่วยให้คนไข้ได้รับการรักษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะมีทีมแพทย์เฉพาะทางเกี่ยวกับโรคหัวใจไว้บริการผู้ป่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คนไข้ที่มาฉุกเฉินเนี่ยเราก็สามารถรับได้ตลอดทำให้เราสามารถช่วยชีวิตคนไข้ได้ทันท่วงที
เราก็ทราบอยู่แล้วว่าภาวะหัวใจเป็นภาวะเร่งด่วนวิกฤต ถ้าเราช้าไปเพียงไม่กี่นาทีเนี่ยก็อาจจะสูญเสียชีวิตไปได้
เราเนี่ยมีพวกเครื่องมือทันสมัยหลายอย่างนะครับเช่นเครื่องเอโคคาร์ดิโอแกรมนะครับซึ่งจะตรวจดูโครงสร้างของหัวใจได้อย่างละเอียดเครื่อง cath lab สามารถทำบอลลูนขยายเส้นเลือดแล้วก็สามารถทำหัตถการทางหัวใจได้อีกมากมายนะครับ
เราก็จะมีเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่เรียกว่าเป็น Multi-Slice ซี ที ซึ่งสามารถที่จะตัดหลอดเลือดของหัวใจได้ละเอียด เรามีเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ที่สามารถตรวจสภาพการทำงานของหัวใจที่ลงไปถึงระดับของเนื้อเยื่อหัวใจนะครับ นี่ก็เป็นเทคโนโลยีทางด้านหัวใจที่เรามีซึ่งทัดเทียมกับโรงพยาบาลชั้นนำทั้งหมด
ถ้าเกี่ยวกับโรคหัวใจอยากให้นึกถึงเราค่ะ ต่อให้คุณยังไม่ป่วย คุณก็สามารถเข้ามาปรึกษาเราได้ ตั้งแต่คัดกรองจนถึงการรักษาขั้นสูงสุดนะคะ ครบจบที่เราค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเราจะมีทีมแพทย์โรคหัวใจทีมพยาบาลซึ่งจะให้บริการผู้ป่วยให้พ้นขีดอันตรายได้
ที่สำคัญคือการบริการในลักษณะนี้เนี่ยเป็นเรื่องของรัฐร่วมเอกชนเนี่ยประชาชนไม่มีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม สามารถเข้ามาใช้บริการได้ตามสิทธิ์ตามหลักประกันสุขภาพของประชาชนได้เลยครับผม
Thonburi Sermrath เราให้บริการหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การแพทย์เฉพาะทาง คลินิกปฐมภูมิ รวมถึงการบริหารโรงพยาบาลรัฐด้วยนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงบริการที่หลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความต้องการสูงค่ะ Thonburi Sermrath เราเข้าใจปัญหาของผู้ป่วย บุคลากรทางการแพทย์ และโรงพยาบาลรัฐค่ะ Thonburi Sermrath ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยพัฒนาระบบสาธารณสุขไทยให้ยั่งยืน และเข้าถึงคนไทยทุกคนค่ะ